พาท่านผู้ชมออกมาชมบรรยากาศคือเก่าครับผม มื้อนี้หมายแรกของเฮาเป็นท่งนาครับผม สระลูกเล็กๆ นะครับ ลูกเล็ก ลูกเล็กนะครับ นี่ครับ ใส่ไว้สองหลังครับอยู่นี่ แล้วก็สระลูกพุ้นนะครับ หลังหนึ่งครับผม ไปดูนำกันครับผม จะมีความหมานหรือเปล่า หลังแรกของเฮาครับ เหยื่อของเฮาก็เป็นใส่หลายสูตรอยู่ครับ ใส่หลายอย่างครับผม ไปครับ อยู่นี่หลังหนึ่งครับผม หมุนปลาขวกๆ ไปนี่แหละ เป็นจังใด โอ้ย เบาแบมแบม สวัสดีครับผม เจอกันเช่นเคยครับ กับช่องหนุ่มอุบลคนสระแก้วครับผม พาท่านผู้ชมออกมายามอีจูคือเก่าครับมื้อนี้ ตอนช่วงเช้านะครับเนาะ ก็ <coughs> ใส่ไว้มื้อวานนี่ก็บ่ได้ถ่ายทำหรอกครับพี่น้อง ก็ใส่ไว้หลายจุดอยู่ครับ ประมาณอยู่จักสามจุดสี่จุดพุ้นล่ะครับผม เป็นสระแน่ เป็นร่องน้ำ คลองแน่นะครับผม ร่องน้ำตามร่องถนนนะครับ ก็บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดนะครับ รอบนี้ก็ไปชมนำกันเนาะครับเนาะ จะมีความหมานให้พี่น้องได้รับชมครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจทุกคนนะครับผม ไปครับ พาท่านผู้ชมออกมาชมบรรยากาศคือเก่าครับผม มื้อนี้หมายแรกของเฮาเป็นท่งนาครับผม สระลูกเล็กๆ นะครับ ลูกเล็ก ลูกเล็กนะครับ นี่ครับ ใส่ไว้สองหลังครับอยู่นี่ แล้วก็สระลูกพุ้นนะครับ หลังหนึ่งครับผม ไปดูนำกันครับผม จะมีความหมานหรือเปล่า หลังแรกของเฮาครับ เหยื่อของเฮาก็เป็นใส่หลายสูตรอยู่ครับ ใส่หลายอย่างครับผม ไม่มีอะไรในกอไผ่ ได้สองตัวครับ มื้อนั้นอยู่นี่ ใส่อยู่พุ้นนะครับ มุมพุ้นนะครับ ได้สองตัวครับผม ปลาไหลเฮา หลังแรกของเฮาบ่ถืกครับผม เป็นเหยื่อเก่าครับผม ที่ผมไปใส่มาเมื่อวานนี่ครับ ถืกปลาไหลน้อยสามตัวนะครับ แต่ว่าก็ปล่อยเบิดนะครับ ตัวหนึ่งตายครับผม ใส่น้ำเลิกนะครับ สองตัวนี่ผมปล่อยไปนะครับ มันตัวน้อยคือว่าแหละครับ ปล่อยให้ใหญ่ก่อนเนาะ เอา หลังที่สองครับผม ที่สองใส่เบ็ดแปนนี่ โดดอยู่นี่ โอ้ สิหมานบ่นะครับมื้อนี้พี่น้อง รับชมไปนำกันเรื่อยๆ ครับผม โอ้ หลังที่สอง มีหยังบ่ บ่มีหยังพี่น้อง โอ้ สองหลังผ่านไปไร้วี่แววครับผม ไปดูสระอีพุ่นครับ ลูกพุ่นครับ สระลูกนี่ครับ อีกหลังหนึ่งครับผม บ่ถืกครับผม สงสัยปลาไหลบ่มีครับ หากินยากครับผม ปลาไหลบ้านผมหายากครับ ช่วงแล้งนายพรานหลายนะครับ ช่วงแล้งนายพรานหลายใส่เบ็ดนะครับ ใส่เบ็ดปลาไหลนะครับ ช่วงแล้งๆ นะครับ ไป เดี๋ยวไปดูข้างนอกครับผม ติดถนนแล้วครับเนาะ ออกไปดูถนนนะครับผม <laughs> ถนนร่องน้ำนะครับ อยู่พุ่นใส่ไว้หนึ่ง สามหลังครับผม ไปดูไปรับชมนำกันเนาะครับ ว่าจะมีความหมานหรือเปล่านะครับ รอบนี้ <laughs> ก็ลุ้นนำกันไปเรื่อยเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ไป ออกไปข้างนอกครับผม ออกมาหน้าถนนแล้วครับผม ไปรับชมนำกันอีกครับ มีความหมานหรือเปล่ามื้อนี้ โอ้ ตั้งแต่หลังนี้ อันนี้ข้างคลองครับ ริมคลอง คลองริมถนน มิดสิดี พี่น้อง <laughs> ไปครับ สู่ต่อไปครับผม ไปครับ อยู่นี่หลังหนึ่งครับผม หมุนปลาขวกๆ ไปนี่แหละ เออ เป็นจังใด โอ้ย เบาแวมแวม เบาแวมแวมครับ บ่มีหยัง ไปครับผม หลังต่อไป จั่งใด บ่มีหยัง บักหอย บักหอยคัน ไป หลังสุดท้ายครับผม หากินยากครับผม มื้อหมาน มื้อบ่หมานเนาะครับเนาะ ไปใส่ละหลังนี่ มันหายแล้วบ่ โอ้ พี่ อยู่ไหนพี่ โอ้ ไม่มีอะไรเลย ท่านผู้ชมเอ้ย อ้าว บ่หมานครับ มื้อนี้บ่ได้จักโตจักแต้มเลยครับ นับมื้อแฮงน้อยลงไปเรื่อยแล้วครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ยังติดตามและให้กำลังใจหนุ่มอุบลคนสระแก้วด้วยดีเสมอมานะครับเนาะ เอา เบิ่งคลิปจนจบครับผม ขอโทษขออภัยอีกครั้งครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม ว่าจะพาไปหาอยากหากินแบบใดอีกนะครับผม เอา มื้อนี้เดินทางกลับบ้านครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับ